เพื่อนๆครับผมถามจริงๆ มีใครมีความสุขกับการคุมอาหารแล้วก็การเล่นเวทไหม ผมเชื่อว่าถ้าเกิดผมขอให้ทุกคนยกมือขึ้นนะครับ คงมีไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์เท่านั้นที่จะยกมือ ทุกคนอยากได้ผลลัพธ์ครับ แต่ไม่มีใคร enjoy the process หรือว่า journey เลย ซึ่งผมเข้าใจ เพราะว่าตอนที่ผมเริ่มเนี่ย ผมก็ไม่ enjoy เหมือนกัน แต่มันเป็นเพราะว่าผมทำอะไรที่มันผิดทำอะไรที่มันไม่ work ทำอะไรที่มันมีประสิทธิภาพต่ำทำให้ผมเสียเวลาตั้งเยอะ เสียอารมณ์ เสียความรู้สึกหงุดหงิดไปหมดเลย แต่ถ้าเกิดผมมองย้อนกลับไปนะ แล้วมีใครมาบอกผมไอ้สามข้อนี้เนี่ยชีวิตผมจะดีขึ้นเยอะฮะ ไขมันผมจะละลายเหมือนน้ำกล้ามเนื้อก็จะโตเร็วขึ้น การฟื้นฟูก็จะดีขึ้น เจ็บตัวในยิมก็จะน้อยลง ลดเวลาเข้ายิมออกกำลังกายได้น้อยลงเยอะเลย แต่เห็นผลมากกว่าเดิม ข้อหนึ่งเลยคือ ไม่ต้องออกกำลังกายก็ลดน้ำหนักได้ครับ โอ้โห ตอนผมรู้นะครับ เรื่องนี้โลกแตกครับ ผมแบบเอาชิบหายเข้าใจผิดมาตั้งนาน มันเป็นเพราะว่าการออกกำลังกายมันก็คือวิธีในการ burn แคลอรี่เพิ่มขึ้นเฉยๆ กระบวนการในการย่อยสลายไขมัน คือการสร้างสภาพพลังงานติดลบ ถ้าเกิดเราไม่ออกกำลังกายแล้วเรา burn อยู่ที่ พันแปดร้อย แคลอรี่ เรากินแค่ พันสามร้อย แคลอรี่นะครับ มันแปลว่าเรายังขาดพลังงานที่ ห้าร้อย แคลอรี่อยู่ เพราะว่าร่างกายเราต้องการใช้ พันแปดร้อย เรากินไปแค่ พันสามร้อย มันเอามาจากไหน มันเอาไปย่อยสลายไขมันสะสมอยู่ตามพุงตามเหนียงตามแขนตามขาครับ แล้วไอ้ไขมันสะสมนั้นน่ะมันก็จะถูกย่อยสลายเป็นพลังงานส่วนต่าง เพื่อมาทดแทนไอ้ส่วนที่เราไม่ได้กินเข้าไป แค่นี้น้ำหนักเราก็ลงแล้วครับ เราไม่ต้องออกกำลังกาย เราก็ลดน้ำหนักได้ครับ ข้อที่สองครับก็คือผมเข้าใจผิดมาตลอดว่ากล้ามเนื้อเนี่ยมันโตตอนที่เรายกเวทอยู่ในยิมเลย จริง ๆ เราไม่ใช่นะครับ มันโตตอนที่เราพัก เพราะว่าการเข้ายิมเนี่ยหรือว่าการเล่นเวทมันคือการส่งสัญญาณไปหาสมองว่าเราอยากให้กล้ามเนื้อมัดเนี้ยใหญ่ขึ้น ยกของได้หนักขึ้น ยกจำนวนครั้งได้เยอะขึ้น ซึ่งสมองมันก็รับรู้แล้วตอนเราอยู่ในยิม พอเราเล่นเสร็จเนี่ยร่างกายมันค่อย trigger process ที่เรียกว่า muscle protein synthesis หรือว่ากระบวนการเสริมสร้างกล้ามเนื้อ เพราะว่าสมองมันรู้แล้วว่ากล้ามเนื้อมัดนี้ต้องการให้ใหญ่ขึ้น อ่ะโอเค เรานำสารอาหารซึ่งเป็นโปรตีน fat กับ carb เนี่ยมาสร้างบ้านให้มันใหญ่ขึ้นกัน ซึ่งช่วงเวลาที่ดีที่สุดในการเอื้อกระบวนการนี้ก็คือตอนนอนครับ เพราะว่ามันคือช่วงเวลาที่ร่างกายเรามันได้ fully reset จริงๆ ก่อนหน้านะผมเล่นเวทเสร็จไปดื่มเหล้าไปปาร์ตี้กินเละเทะสุดท้ายก็พังครับเข้ายิมเจ็บตัวฟรีฮะถ้าผมรู้เรื่องนี้ตั้งแต่ต้นนะครับคืนไหนที่ผมจะไปเที่ยวดื่มเหล้าหรือว่าใช้ร่างกายหนักๆหรือแบบพักผ่อนน้อยๆเนี่ยผมจะไม่ออกกำลังกายด้วยซ้ำแล้วค่อยเปลี่ยนตารางให้มันไปออกกำลังกายวันอื่นแทน optimal กว่าเยอะครับประสิทธิภาพสูงกว่าร้อยเท่า ข้อสุดท้ายก็คือถ้าอยากยกเวทเพื่อสร้างกล้ามเนื้อนะครับยังไงคุณก็ต้องท้าทายร่างกายตัวเองให้ถึงขีดสุดครับยกตัวอย่างเช่น คุณไปเห็นโปรแกรมใน YouTube มาที่บอกว่าให้ยก สิบ กิโล สิบ ครั้ง สาม เซตแต่จริง ๆ แล้วร่างกายคุณมันแข็งแรงกว่านั้น คุณยกได้ที่ สิบสาม สิบสี่ หรือว่า สิบห้า ครั้งด้วยซ้ำแต่คุณไปหยุดแค่ สิบ ครั้งเนี่ยเพราะว่าโปรแกรม YouTube อันนึงมันบอกมาเนี่ยสุดท้ายแล้วร่างกายคุณมันก็ยังไม่ถูกท้าทายให้ถึงขีดสุด แล้วสมองมันก็ไม่เข้าใจว่ามันจะสร้างกล้ามเนื้อเพิ่มไปทำไม เพราะว่าไอ้สิ่งที่คุณมีอยู่แล้วเนี่ยมันก็ยกได้อยู่แล้ว สิบ ครั้ง ถ้าคุณอยากสร้างกล้ามเนื้อเพิ่มและอยากบอกให้สมองมันสั่งการเพิ่มเนี่ยคุณควรที่จะเพิ่มน้ำหนักที่ครั้งที่ สิบเนี่ยคุณแทบจะไม่ไหวแล้วตัวแทบสั่นแล้ว อันนี้คือน้ำหนักที่ถูกต้องในการกระตุ้นการเติบโตของกล้ามเนื้อครับ